โอ้ เล่นของไงเลยบ่เสีย โอ้โห สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาพบพ่อกันอีกคือเก่านะครับกับช่องเพทาย Channel มาว่าเมืองตัวแรงต่ำต่อ โอ้ เปิดคลิปมาออกแล้ว ต่อแกนลอน เกือบเป็นไทยมาท่าน โอ้แรงอีหลีครับ อ่ะหลังจากง่ายแปลงมา ขามหวยว่าได้นะครับมาหันเนี่ย ย้ายมาแปลงใหม่ครับผม มันไถว่าได้นะครับแปลงอยู่แถวผู้นี่ครับผมช่วงหน้ามันขึ้นแห้ง นี่ครับหญ้าหกคัก อ๋อเขาจะพาไปต่ำต่อได้ ไปใช้กัน เอาตามเพิ่นไป <laughs> โอ้คักแค่ โอ้สงสัยสิต่ำต้นนี่บ่นี่ ย้อนแสงอีกแล้วย้อนแสงอีกแล้ว เดี๋ยวจะตามหัว ป๊อดเว้ยหอดรถ อ๋อเห็นแต่ต้นไม้หยุ่มแย่ๆ ได้ละรถ <laughs> เว้ยรถ ไปใส่ละบัน เศร้าแล้วบ่หนีแล้ว โอ้ยนำหารถกันนะครับบ่เห็นรถแล้ว ยางน้ำรถยางเดียว มันจะพาอ้อมไปใช้เลยนี่ <laughs> เดี๋ยวพาผมไปใส่บุนี่ ยางน้ำกลรถได้ดูนี่หารถพ่อ <laughs> เสียโก้จะพาก่อนไม่เห็นจัง ใช่ละรถโอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว <laughs> รถกันยังไงหารถพ่อแล้วไปใส่อีก <laughs> เอ้าไปรถข่อยน้ำจะไปให้เก่าละ เพราะว่าข่อยมาทายเข้าเจ้าว่าคักมื้อนี่ โอ้ เล่นของไงเลยบ่เสีย โอ้โห เอาออกเสย แห้งแท้ โอ้ มันเป็นต้นอื่นนะครับ ต้นไม้แดงนะครับเนี่ย โอ้ดันออกเฉยครับ โอ้โห แรงจริงๆ สุดยอดรถ เรื่องความแรงต้องยกให้เขาเลย 8210